สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แจงดราม่านะครับ ลำใย เขาก็จัดแจงดราม่าต่างๆนะฮะ บอสเอวหวานขอปรับปรุง กับปุ้ยแอลกอฮอล์อีกรอบนะครับ ขอปรับปรุงตัวกับปุ้ยแอลกอฮอล์อีกรอบ <laughs> หลังจากมีประเด็นข่าวเลิกลากันไปเนาะสำหรับปุ้ยแอลกอฮอล์ล่าสุดลำไยเนี่ย ชีก็ได้โพสต์เลยนะครับในกรณีแจ้งคบหากับบอสเอลหวาน แดนเซอร์ชาย ที่หน้าตาดีนะครับ แต่เรื่องเคลียร์จบไปแล้วนี่ ด้วยความงอนประชดประชันกันไปนู่นนี่นั่นเธอไม่ง้อฉันฉันไม่ง้อเธออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเลยโพสต์เลิกปุ้ยแอลกอฮอล์ ล่าสุดนะครับขอปรับตัวพูดคุยกันอีกสักหนึ่งแมตช์ มันต้องแบบนี้สิครับขอปรับตัวแล้วก็กลับมา ลองให้โอกาสตัวเองได้ศึกษา แล้วก็พัฒนาความรักไปอีกขั้น สวัสดีค่ะประเด็นเรื่องที่โพสต์เลิกกับพี่ปุ้ยยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่3ปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กน้อยที่เป็นปัญหากันมานานไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแดนเซอร์ชาย เรื่องที่เพจต่างๆโพสต์เรื่องลำไยกับแดนเซอร์ชายเนี่ย คือคุยกันจริงค่ะแต่คุยช่วงเวลาที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าลองไปใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูค่ะและเรื่องนี้จบไปพักใหญ่แล้ว สาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสมเรื่องเล็กน้อยๆนะครับ ที่ปรับกันไม่ลงตัวสักทีตามที่เราเคยพูดกันหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะแต่ก็ยังไม่ลงตัวจนมีช่วงที่พี่ปุ้ยไปทัวร์คอนเสิร์ต แล้วลงไปอยู่ใต้เราก็ได้ตกลงกันว่าเราลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูไหม จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรายังต้องการกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าเธอยังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่านะ ลองดูสิ จะคิดถึงกันอยู่ไหม จะมีกันอยู่ไหมถ้าเราไม่ได้ติดต่อหากัน ลองมาใช้ชีวิตกันดูไหมลองแยกกันดูไหมถ้าไม่มีกันอยู่ได้ไหมตอนนี้เราอยู่กันเพราะความรักหรือความเคยชินที่มีกันเฉยๆแล้วถ้าช่วงที่เราห่างไป <coughs> นะครับ มีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็บอกกัน เหมือนกับให้สเปซซึ่งกันและกันปะ ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับเราตกลงกันแบบนี้ช่วง 5-6 เดือนที่พี่ปุ้ยอยู่ใต้ไปไปมา ถ้าเข้าบ้านส่วนมากจะมาช่วงที่หนูไปงานต่างจังหวัด ระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงจากเดิมแต่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบกันและอัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยไปนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงที่ ลงตัวช่วงที่ลองคุยกับบอสค่ะ แต่ก่อนจะคุยหนูได้ถามย้ำไปกับพี่ปุ้ยว่าตกลง เรายังไงพี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมแต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนตอบแค่ว่าเรายังไม่รู้เลยตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านที่ใต้อยู่หนูก็เลยบอกว่างั้นหนูลองคุยกับคนอื่นนะคะ พี่ปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกนะครับตอนนี้ปุ้ยไม่มี ใครแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นและไม่ได้โหยหา ปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่นหลังจากนั้นเราก็คุยกับบอส แต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้างว่าเป็นยังไงพี่ปุ้ยก็รับรู้ บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยได้เริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพักแล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีกิจกรรมนะครับร่วมกันในวงด้วยกันแล้วน้องมักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆจนเกิดอาการถามกันขึ้นในวงน้องก็เล่าให้ฟังเรื่องปัญหาที่ทะเลาะกันและมีวันหนึ่งน้องทักมาหาส่วนตัวจะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที <coughs> นะครับ <coughs> เจ็บคอ <laughs> เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกันกับแฟนเพราะการหึงหวงการแสดงบนเวทีเราก็รับฟังและให้คำปรึกษาเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชทหลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและจะบ่นตลอดเวลาว่าทะเลาะกันชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆไม่โอเคเลยไม่ไหวแล้วประมาณนี้เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง โอ้นะน่าคิดนะครับหลังจากนั้นน้องบอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้วแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว อ่ะมีเรื่องแมวเข้ามาแล้วนะแมวคือ ตัวละครตัวใหม่นะครับ และยังไม่ได้บอกครอบครัวหลังจากนี้เราก็ได้คุยเฉยๆลองคุยกันมากขึ้นมากขึ้นเราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้วแต่จริงๆไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลยเป็นปัญหา วันนั้นก็ต้องเรียกคน มาเต้นแทนกระทันหัน ตอนนั้นเรางงๆว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบอสก็ไม่ได้บอกความจริงของเรื่องทั้งหมดหนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำไงดี และทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดีก็คุยกัน หาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงดีจะให้บอสออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบกันต่อไหม หรือว่าจะเลิกกันเอายังไงนะแล้วให้ทางเราทำยังไงได้บ้างให้ซอฟต์ต่อความรู้สึกของทุกฝ่ายสรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน10 ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะไป เลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้2 ล้านน้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับเงิน2 ล้านไปแล้วต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ติดใจอะไรกันก็แยกย้ายกันไปส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อเพราะ ต้องทำงานใช้หนี้ที่ทางค่าย โอเคนะครับหลังจากนั้นหนูพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกันพี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป หลังจากเรื่องบอสจบไปหนูกับพี่ปุ้ยก็มาเปิดใจคุยกันอีกครั้งสรุปได้ว่าตอนนี้ตอนอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่าเลยลองมาปรับกันอีกทีนะเพราะเดินมาด้วยกันก็คือมาไกลแล้วอะเนาะอย่างว่าเดินมาด้วยกันจับมือด้วยกันผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาด้วยกันขนาดนี้แล้ว ก็เดินต่ออีกสักหน่อยก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ลองมาปรับกันอีกทีเพราะเดินมาด้วยกันเดินด้วยกันมาไกลแล้วและก็ยังมีความสัมพันธ์ห่วงใยกันอยู่หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่บ้านเราก็พยายามปรับกันให้มากขึ้นแต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้เราน้อยใจอยู่บ้างแต่ก็เลือกที่จะไม่พูดปล่อยผ่านไปบ้างเพราะเรื่องดีๆเราก็มีร่วมกันเยอะมากเห็นไหมครับ ก็เขาแบบเนาะเป็นแฟนกันเขาก็มีเรื่องราวดีๆเขาก็มีเรื่องที่ ผ่านเนื้อร้อนใจกันมาบ้างปรึกษากันมาเขาผ่านตรงนี้กันมานี่คือแฟนกันจริงๆนะ จนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมานะครับพี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางานเตรียมชุดเตรียมของเรียบร้อยพอถึงช่วงเป่าเค้กหนูยังไม่เห็นคนที่มาบ้าน ประทานโทษครับหนูยังไม่เห็นคนที่บ้านมาถึงงานเลยทั้งแม่ทั้งพี่ปุ้ยหนูเลยโทรไปถามสรุปว่าพี่ปุ้ยบอกว่าปุ้ยไม่ไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแม่ ถึง เวลาเป่าเค้กแล้วตอนนั้นจำได้ว่าโกรธมากๆแต่แขกก็มางานเยอะเลย <coughs> ก็ปล่อยผ่านไปก่อนหลังจากวันนั้นเราก็เริ่มตึงๆกันคุยกันน้อยลงทำอะไรนิดหน่อยนะครับก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นจนวันที่ได้โพสต์ข้อความลงเฟซก่อนจะโพสต์ได้ถามกันอีกทีว่าเราจะเอายังไง สรุปคือเราปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันน่าจะด้วยอารมณ์บวก คืออารมณ์บวกกันน่ะกับการประชดประชันกันพอได้คำตอบก็เลยโพสต์ไปตอนนั้นเลยหลังจากโพสต์ไปได้ไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้งซึ่งเราทั้งคู่ก็อารมณ์เย็นลงแล้วสรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะไม่มีแล้วนะครับไม่มีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงแล้วนะไม่ใช่ไบโพล่านะ <laughs> คืออย่างนี้ครับลำไย อารมณ์ของคนนะเนาะมันก็ขึ้นขึ้นลงได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า คนเราเนี่ยทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีสติทุกครั้ง เวลาจะคบกันเวลาจะเคลียร์ใจกันเนี่ยก็ต้องคิดว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวเราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งหลายอย่างนะต้องมีสติให้ดีไม่มีการประชดประชันกันเกิดขึ้นไม่มีการ งอนง้อกันถ้ามันบ่อยอ่ะคือมันจะน่ารำคาญมันจะกลายเป็นเนื้อร้ายที่ฝังตัวอยู่นะมันจะเป็นแผลเป็นที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถ้าเราไม่รีบรักษาหรือไม่รีบตัดไฟต้นลมหรือไม่รีบที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้มันเป็นไปด้วยความแข็งแรงและมั่นคงเนี่ยมันก็จะไปไม่รอดนะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือเขาขอปรับความเข้าใจกันจนตอนนี้ลำไยกับทาง พี่ปุ้ยก็คือ รักกันเหมือนเดิมโอเคไหมครับนะเคลียร์นะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนสำหรับคนที่เข้ามารับฟังก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็พิมพ์1มาเลยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ